ชั้นประถมศึกษาปีที่4/2ครับ
ผมชื่อเด็กชายณัฐพล อินโสม ประถมศึกษาปีที่4/1ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูในตัวเกมกันนะครับ
ผมจะบอกโค้ดบางส่วนที่สำคัญนะครับ โค้ดที่ 1 เป็นโค้ดที่ให้แมวไปอยู่ที่ x -150 y 50 โค้ดที่ 2 เป็นโค้ดที่ทำให้เราไปเลเวล 2 ได้ครับ โค้ดที่ 4 เป็น hitbox ของแมวครับ โค้ดที่ 5 Set Gravity แรงโน้มถ่วงเป็น -1.5 ครับ Set Jump Force คือแรงกระโดดเป็น 16 ครับ Set Acceleration คือความเร็วในการเดินเป็น 1.8 ครับ Set Resistance คือเวลาเราหยุดเดินเราจะลื่นเป็น 0.8 ครับ
โค้ดที่ 10 จะเป็นการที่เมื่อเรากด Shift Space จะทำให้ตัวละครของเรากระโดดครับ โค้ดที่ 11 โค้ดนี้จะเป็นการที่ทำให้ตัวเกมของเรามีแรงโน้มถ่วงครับ โค้ดที่ 12 โค้ดนี้จะสามารถทำให้เราเดินบนเนินได้ครับ โค้ดที่ 13 จะทำให้เราเมื่อเดินไปบนเนินแล้วหยุดเดินจะทำให้เราลื่นครับ
โค้ดที่ 16 เป็นการเช็คว่าเราแตะตัวเลเวลหรือไม่ครับ โค้ดเลเวลคือโค้ดที่ทำให้เลเวลไปอยู่ตรงกลางและให้อยู่ข้างหลังและโค้ดนี้คือโค้ดที่ทำให้เราไปเลเวล 2 ได้ครับ โค้ด Still Water โค้ด Still Water ทำให้ Still Water ไปอยู่นิ่งๆที่ x -4 y 6 ครับ
เดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการเล่นครับ เวลาเรากดกระโดด เราจะ กระโดดครับ เวลาเราเดินไปบนเนินแล้วเราปล่อย เราจะลื่นครับ เราสามารถไปเลเวลต่อไปได้ครับ กลับด้วยครับ มี3เลเวลครับ เมื่อเราแตะน้ำอันนี้ เราจะจบเกมครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ